อ่ะสวัสดีครับก็มาอยู่กับช่อง Mamajo Wiki กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาจัด tier list ของ Anime Vanguards ในอัปเดต หกจุดห้า กันนะครับ ว่ามีตัวไหนที่น่าใช้ตัวไหนติด meta กันบ้างนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ โอบิโตะนะครับ มันตัวเก่ามากแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวเขามีการปรับ damage ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัว support เดี๋ยวนี้เนี่ย กับตัว buff ต่างๆนะครับ ตัว damage เนี่ยมีการใช้ธาตุไฟเยอะ ผมจะจัดให้มันอยู่ใน tier good แล้วกันนะครับ คือมัน มันไม่ได้ถึงขั้นติด meta แต่มันไม่ได้กาก ไม่ได้กากขนาดนั้นนะครับ ตัวต่อไปจะเป็นโทโดนะครับ โทโดผมจัดให้อยู่เป็น support นะครับ มันย้ายตำแหน่งเพื่อนร่วมทีมได้นะครับ เซเบอร์ เซเบอร์มาเป็น meta ครับ มันยังเป็นตัวที่ผู้เล่นใหม่สามารถนำไปใช้ได้ ในระยะยาวนะครับ เล่นจนจบ story ได้ยาวๆเลยครับ ยกเว้นด่านจอมันบู ที่อาจจะต้องใช้ตัว sup เข้ามาช่วยนะครับ อาร์เชอร์ไปอยู่หลังเซเบอร์เลยครับ อิชทาเป็น support ครับ แต่ก็เป็น support ที่มี damage แล้วก็ตีทะลุเกราะแล้วก็ nuke ได้ด้วยนะครับ แต่หลักๆผมว่าเอามาใช้เป็น sup buff ให้ตัวใน phase น่าจะดีกว่าครับ คูฮูลิน meta เลยครับ คูฮูลินผมให้อยู่ข้างๆเซเบอร์เลยครับ เพราะว่า คูลินเนี่ยมันเป็นตัวที่มีตัดเลือดถาวรนะครับ damage ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยครับ ไม่ได้แย่ โยรุอิจิ โยรุอิจิผมให้อยู่ meta ครับ meta ข้างหน้าอาร์เชอร์ครับ เพราะว่าโยรุอิจิเนี่ยมันกัน กัน mana drain ด้วยนะครับ มันไม่โดนลด damage ครับ เอาไปเล่นด่านจอมันบูได้นะครับ อูริว อูริวผมให้เป็น good นะครับ good ข้างหน้าโอบิโตะ มันเป็นตัวที่เล่นการต้นเกมได้ดีครับ เล่น มันเป็นตัวที่ตีทั้ง map นะครับ ถือว่าดีมากเลยถ้าอีโวมาแล้ว โอริฮิเมะเป็น support ครับ ผมจะให้อยู่หน้า G Cell ลาฮาระเป็น เป็นกู๊ดนะครับ อ่า เป็นกู๊ดหน้าอูริวไป เหมือนกันครับ ไปยืนล่างข้างข้างๆกันเลยครับ อิจิโกะผมให้เป็น meta นะครับ เป็นตัวกันต้นเกมที่ดีนะครับ โกฮังก็ meta ครับ ไปอยู่หลังอิจิโกะ damage ค่อนข้างดีครับ เล่นสายคี มิสเตอร์ซาตานเป็น support ครับ แต่ก็มี damage เหมือนกัน แต่ผมให้อยู่ข้างหน้าโอริฮิเมะนะ เพราะว่า buff ตัวใน stage ดราก้อนบอลด้วย buff ตัวที่เป็นอ่าจากเรื่องดราก้อนบอลได้นะครับ แล้วก็ buff เงินให้เพื่อนได้ มีอัตราคงอัตราคิ เดลต้าผมให้อยู่ meta ข้างหน้า ข้างหน้า ข้างหน้าอาร์เชอร์อีกครับ ข้างหน้ายูริจิด้วยอ่ะ เพราะว่ามันตีทั่ว map นะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างดี damage ไม่ใช่เบาๆเลย เกียร์บอยเป็น meta ครับ หน้าเซเบอร์เลย ตัวของ หกจุดศูนย์ นะครับ มันจะเป็นตัว sup ซะส่วนใหญ่ครับ แต่มันเป็น sup ที่มี damage นะครับ แล้วก็เป็นตัวเล่นเกี่ยวกับ พี วี พี นะครับ แต่ damage มันค่อนข้างดีกันซะส่วนใหญ่ครับ บิสเกตไปอยู่หลังเกียร์บอยนะครับ อ่า แบดกายไปอยู่หน้า อยู่หน้าเกียร์บอยครับ เป็นตัวธาตุไฟด้วยครับ ยิ่ง patch หกจุดห้า เนี่ยมันมีตัว buff ธาตุไฟด้วยอะไรด้วยเยอะนะครับ buff damage เยอะ พวกตัวติดสถานะ dot damage เนี่ยมันเก่งขึ้นมากนะครับใน patch หกจุดห้า นี้ แคสซี่ผม ผมให้มันจริงๆผมมองว่ามันเป็นตัว sup ที่ดีมากนะครับ แต่มันก็เป็น sup ที่มี damage นะครับ ผมให้อยู่เม meta หน้าๆเลย ฮารุกะลินนะครับ ผมให้มาอยู่ ให้มาอยู่หลังมิสเตอร์ซาตานแล้วกันครับ มันเป็นตัว buff damage ที่เงื่อนไขไม่ได้มีอะไรมากครับ แค่ผ่าน wave ไปหก wave ก็ได้รับ damage กับระยะครบแล้วนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ดีขนาดนั้นในปัจจุบันนะครับ เพราะว่า sup มันค่อนข้างเยอะ เรนโงคุ patch นี้มัน buff ตัวมาค่อนพวกตัว dot damage เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ แต่เรนโงคุผมว่ามันก็ค่าอัพแพงด้วย ผมให้ไปอยู่ข้างๆโอบิโตะแต่อยู่หน้าแล้วกันนะครับ กิลกาเมสนี่หลายๆคนมองข้ามนะครับ มันเป็นตัวที่กัน damage ได้ nuke ได้นะครับ ถ้ามีโมนาดเนี่ยมันก็เป็นตัวที่ดีอีกหนึ่งตัวเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นนะครับ ผมจะจัดให้มันอยู่ข้างๆเซเบอร์เลย เซเบอร์ผมให้อยู่หน้าเพราะว่ามันผู้เล่นใหม่ใช้ลง story ได้ยาวๆเลยนะครับ แต่กิลกาเมสมันอาจจะผมมองว่าเรื่อง damage มันดีกว่าเซเบอร์แต่มันผมให้ถอยถอยหลังมานิดนึง เพราะเซเบอร์มันดีรอบด้านกว่านะครับ เลมนะครับ เลมผมมองว่ามันประมาณนี้ครับ อยู่ meta แต่อยู่ท้ายๆหน่อย เพราะว่าเลมมันวางได้สี่ตัวนะครับ ค่าอัพก็ถูก แล้วก็ตีเร็วด้วยนะครับ ระยะกว้าง damage อาจจะดูน้อยนะครับ แต่มันวางได้สี่ตัวมันก็ damage ไม่ได้แย่ขนาดนั้น เมื่อแลกกับค่าอัพที่ถูกและอะไรนะครับ คาเลมนี่ผมมองว่าใน patch นี้มันอยู่ meta ได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นตัว sup ด้วยได้ด้วยนะครับ เอาไปเล่นคู่กับพวกตัวติด burn อย่างปู่ยามะนะครับ ฟูบุกิเป็น support ครับ ผมให้อยู่ระดับนี้เลยนะครับ เป็น support ที่ใช้งานดีมากนะครับ สามารถลด cooldown การตีให้เพื่อนได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แช่แข็งได้ด้วยดีมากครับ เอมิเลียผมให้อยู่ tier good พอครับ อ่าลูซี่ลูซี่เป็น support นะครับ ค่อนข้างดีนะครับ ผมจัดให้อยู่แถวๆนี้เลย แต่ว่า patch ใหม่ๆนี้อาจจะไม่ค่อยได้หยิบมาใช้มากแล้วนะครับ อ่า ตัวนี้ถ้าเล่นคู่กับลูซี่ถือว่าเป็นตัวค่อนข้างดีครับ ไปอยู่ meta ปลายๆได้เลย ผมให้อยู่หน้าเล็มนะ <coughs> มันกันลด damage ด้วยนะครับ มันเป็นธาตุสายฟ้า เล่นด่านมาจินบูได้ เวอร์จิลนะครับ เวอร์จิลผมจัดให้มาอยู่ข้างหน้าแคสซี่เลยครับ เป็นตัวที่ไม่โดนลด damage เหมือนกันครับ เป็นธาตุสายฟ้าแล้วก็ damage ดีนะครับ มีร่างแยก มีอะไร ถ้าเป็นโมนาดนะครับ ดีมาก อ่า ดันเต้ไปอยู่หน้าเวอร์จิลครับ ดีพอๆกันเลย ดีคู่กันเลยนะครับ ถึงแม้ว่าดันเต้เนี่ยมันจะโดน โดน nerf ในส่วนของ Dead Eye นะครับ ให้ดันเต้มันตีฮิตน้อยลงกว่าเดิม Dead Eye มันจะเล่นยากกว่าเดิมครับ แต่มันก็ยังโหดอยู่ดีครับ ถ้าโมนาดก็ยังโหด หรือถ้าเป็น Dead Eye มันก็ยังโหดเหมือนเดิมครับ trait อื่นๆก็ยังโหดยังเล่นได้ดีเหมือนเดิมครับ ไปเล่นโซโล่ในด่านต่างๆได้ อีกิท อีกิทผมให้อยู่กู๊ดนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวที่ damage ไม่ได้แรงแล้วนะครับ ใน patch ปัจจุบัน patch ปัจจุบัน damage มันไม่ได้แรงแล้ว แต่มันมีตีบอสแรง แล้วก็กันตันด้วยนะครับ มันก็ดีหน่อยนะครับ แต่ไม่ได้ดีมากขนาดนั้นแล้วใน patch ปัจจุบัน เอาจริงผมจัดมันให้อยู่หลังเอมิเลียเลยดีกว่า อาลูคาดเป็น support นะครับ เป็น support ที่ดีมากๆนะครับ ไปได้หมดเลยนะครับ มีตัดเลือดถาวร แล้วก็มีทำให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นตัว support ที่ใช้งานได้ดีมากๆ โกโจผมให้อยู่ meta ครับ ไปอยู่แถวแถวแถวนี้ อ่ะ มากกว่ากิลกาเมส โกโจมันเป็นตัวที่กัน stun นะครับ แล้วก็หยุดเวลาได้ด้วยครับ Full เอ โอ อี นะครับ ค่อนข้างมีประโยชน์เลย damage ก็ไม่ใช่เบาๆเลยนะครับ สุคุนะ เอาไปแถวๆนี้ก่อนแล้วกันครับ แล็กนา แล็กนาผมมองว่ามันเป็นตัวที่มี mechanic ที่ค่อนข้างดีนะครับ ในการ stack buff ได้ แล้วก็การที่มันเหมือนใช้ค่าอัพค่อนข้างถูกนะครับ เหมือนมีโมนาดอีกหนึ่งตัวเลย แต่ว่าจุดอ่อนหลักๆของมันก็คือการจะไม่กันตันนะครับ ถ้าเจอพวกตัว exploding เนี่ยค่อนข้างแพ้ทางนะครับ แต่ว่าใน meta ปัจจุบันเนี่ย support ค่อนข้างเยอะครับ ค่อนข้างดี ผมเลยจัดให้มันอยู่ tier ที่ค่อนข้างสูงได้เลยนะครับ แล็กนาถ้ามีมี support นะ ผมจัดให้อยู่ tier สูงระดับนี้เลย ตัวมันเองอ่ะมันไม่ได้เก่งขนาดนี้หรอกครับ แต่ว่า patch นี้อ่ะ support มันเยอะ ทำให้แล็กนาเนี่ยโดนลบข้อเสียไปได้เลย ถ้าแล็กนาใช้คู่กับแอตโทโฟนะครับ การที่แล็กนาจะโดนตี stun เนี่ย มันลบข้อเสียจุดบอดอย่างหนึ่งคือคือการโดน stun นะครับ หายไปเลย แต่ข้อเสียหลักๆของมันจะอยู่ที่ ระยะนะครับ ระยะมันแคบมากๆนะครับ แล้วก็ตีไม่ได้กว้าง เอาไปประมาณนี้ดีกว่าครับ อยู่ข้างหน้าเซเบอร์ อ่า support ครับซูบารุ อยู่ประมาณนี้ เซเบอร์อัลเตอร์ ถ้าเรื่อง damage เนี่ยผมให้อยู่หน้าให้อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ damage คือมันสูงมากนะครับ แต่ว่า เงื่อนไขการใช้คือถ้าให้ดีก็มีซากุระด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นผมให้อยู่หลังเซเบอร์นะครับ ซากุระ support นะครับ ประมาณนี้ เอเดส support ที่ดีมากนะครับ มีหยุดเวลา สิบ วิ มีแช่แข็ง มี damage ที่แรงไปอยู่ระดับนี้เลยครับ ปู่ยามะนะครับ ถ้ามีโมนาดเนี่ยคือดีมากนะครับ เป็นตัวที่มี summon นะครับ แล้วก็ patch ปัจจุบันอย่างที่ผมบอกนะครับว่า พวกตัว dot damage กำลังมาแรงนะครับ แล้วยิ่งธาตุไฟด้วยเนี่ยมันเล่นได้ดีนะครับ เอาไปอยู่ ประมาณนี้เลยครับ จูฮาบักนะครับ ถ้าถ้าเป็นโมนาดนะครับจะดีมาก แล้วก็ มันสามารถเป็นตัว sup damage ให้เพื่อนได้ด้วยนะครับ ถ้าปั้นมาดีผมให้มันอยู่ประมาณนี้ครับ บางคนอาจจะให้มันอยู่มากกว่าตัวพวกนี้นะครับ แต่ผมให้อยู่แค่ประมาณนี้พอ ไอเซนนะครับ ไอเซน ไอเซนผมให้อยู่ ประมาณนี้เลยครับ ไอเซนเนี่ยมันเป็นตัวที่ มี skill กดที่ดีนะครับ สามารถหยุดมอนได้ เอาไปใช้เล่นใน Legend Stage อันล่าสุดก็ได้ดีนะครับ ทำให้ผ่านได้เลย แล้วก็ ถ้ามีโมนาดเนี่ยคือ ตัวค่อนข้างคุ้มเลยนะครับ รีด damage ได้ดีมาก คือถ้าเราเอาไปวางดักหน้าเนี่ย เป็นตัวที่ทำ damage ได้ดีสุดๆไปเลยนะครับ คนอื่นเนี่ยแย่ง damage จากเราค่อนข้างได้ยากหรอกครับ เราก็เอา เอ็ม วี พี เอาของฟรีได้เยอะเลยครับ ฟรีเลนนะครับ ฟรีเลนไปอยู่ อ่า ผมให้แถวๆนี้แล้วกัน อ่ะ อยู่หน้าตัวนี้ ฟรีเลนมัน mechanic ค่อนข้างน่าสนใจนะครับ แต่ว่ามันเปลืองเวลาไปหน่อย มันมีตัวอื่นที่แบบเล่นได้ดีเลยครับ ที่แบบไม่ต้องใช้เงื่อนไขอะไรเยอะครับ แค่วางก็เก่งแล้ว ต่างจากฟรีเลนที่มันมีเงื่อนไขครับ ชเวนะครับ ชเวผมให้ อยู่หลังจูฮาบัตแล้วกันครับ จูฮาบัตเนี่ยมันเก่ง แล้วก็ชเวจริงๆอยากให้อยู่แถวๆข้างๆปู่นะครับ แต่ว่า ผมให้อยู่แถวนี้เพราะว่า มันเก่งเนื่องด้วย ไฟมันแรงแล้วก็เดี๋ยวนี้ดอทมันมาแรงนะครับ แต่ผมมองว่าจูฮาบัตยังดีกว่า จอมมันบูผมให้อยู่แถวๆหน้าชเวครับ จอมมันบูค่าอัพเต็มนะครับ แค่ประมาณ เจ็ดหมื่นสองพัน เองนะครับ แล้วก็ mechanic เนี่ย ตัวมันเป็นตัวที่ passive เยอะมากนะครับ เสกผีได้ summon มา ช่วยเราได้เยอะครับเรื่อง damage แล้วก็ ขั้นแรกมีตีติด stun มีอะไร มีคีด้วยนะครับ หลังๆมี buff damage ให้ตัวดราก้อนบอลด้วย ผมมองว่าดีมาก ค่าอัพก็ถูกนะครับ หาโมนานี่แจ่มเลย โกคูนะครับ อ่า โกคูไป อยู่ meta ประมาณ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โกคูนี่ มัน mechanic มันดีตรงที่มันสลับแล้วมันมี stun กับ slow ด้วยนะครับ แล้วก็ มีบอลเกนกิที่ทำ damage ได้ พันเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าที่ดีจริงก็คือร่าง เบจิโต้นะครับ เบจิโต้ดีมากนะครับ รับ รับ stun รับอะไรให้เพื่อนได้ แล้วก็ ระยะค่อนข้างไกลอยู่นะครับ ตีตีค่อนข้างแรงนะครับ เบจิโต้ มีตัดเลือดถาวรด้วยครับ อันนี้ดี คาตาคุรินะครับ คาตาคุริผมให้เป็น support อันดับต้นๆเลยนะ เป็นตัวที่ slow ได้ดีมากครับ แล้วก็มี damage ที่แรงใช้ได้เลยครับ ซิดนะครับ อ่า ซิดผมให้อยู่ข้างหน้า ข้างหน้าตัวพวกนี้เลย มันเป็น เรียกว่าถ้าในร่างของสมิธจอนนะครับ สมิธจอนมันเป็นธาตุอันโนนนะครับ มันกันทุกอย่างนะครับ แล้วมันมี skill nuke ที่แรงนะครับ หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในร่างของสมิธจอน ในส่วนของร่างชาโดว์เนี่ย ถ้า swap ไปเรื่อยๆอ่ะ มันก็ damage atomic แรงเหมือนกันครับ เอาไปใช้ใน Infinite หรือในโหมดที่มัน wave ยาวๆเนี่ยใช้ได้ดีครับ ทำ damage ได้ดีเลย แล้วก็เป็น เป็นตัวที่ดีนะ ผมมองว่าดีมาก มี skill nuke ถึงสอง skill เลย แรงมาก แถมมีธาตุอันโนนอีกนะครับ อ่า ต่อไปเป็นตัว แอตโทโฟ นะครับ ผมให้เป็น support support ข้างๆอาลูคาดเลยครับ มัน มันดีมากครับ แบบ มี อ่า ในส่วนของ ในส่วนของ buff damage buff อะไรให้เพื่อนนะครับ แล้วก็ที่มันดีอีกเนี่ยคือ skill กดมานะครับ สามารถมีหนึ่ง skill แล้วที่สามารถทำให้เพื่อนเนี่ยกัน stun ได้นะครับ กัน debuff ได้อ่ะอันนี้ดีมากเลยนะครับ อย่างที่ผมบอกถ้าเอาไปเล่นคู่กับแล็กน่านะครับ เอาไปเล่นคู่กับแล็กน่าเนี่ยจะทำให้แล็กน่ากลบจุดอ่อนไปได้หนึ่งจุดเลย แล้วก็ยังเป็นตัวที่เอามาเล่นคู่กับโกจิต้าได้ดีด้วยนะครับ เพราะว่าโกจิต้าเนี่ยมันไม่ได้กันอะไรพวกนี้นะครับ ไม่ได้กัน debuff ไบเคนไป God Meta เลย ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ เป็น support ที่ damage แรงมากครับ ทำหลาย ๆ อย่างได้ด้วยตัวเองนะครับ เอลเฟลไปอยู่ ไปอยู่หลังไบเคนนะครับ ผมให้อยู่ประมาณหลังซิดแล้วกันเอลเฟลในส่วนต่อไปนะครับ มาเป็นในส่วนของโกจิต้ากันบ้างนะครับ โกจิต้านี่อ่าอยู่ประมาณ ผมให้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ โกจิต้าเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นตัวที่ damage แรงมากนะครับ แต่ว่ามันมีข้อบังคับใช้คือบังคับใช้ Monarch นะครับ แล้วก็มันมีข้อเสียใหญ่ ๆ เลยนะครับ ตรงที่มันไม่ได้กันสถานะอะไรด้วยนะครับ แต่ในเรื่องที่ว่า sup ใน patch นี้เนี่ย มันค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับ มันทำให้โกจิต้าเนี่ยลบจุดอ่อนเรื่องนั้นไปได้นะครับ แต่ว่าโกจิต้าเนี่ยมันยังมีค่าอัพที่ค่อนข้างแพงอยู่นะครับ ก็เกือบ สองแสน เลยก็เลยมาอยู่จุดนี้นะครับ เพราะว่า damage แรงก็จริง แต่ว่าตัวอื่นมัน mechanic ค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับ ต่อไปเป็นเดียโวโลนะครับ เดียโวโลผมให้อยู่ อยู่หลังโกจิต้าแล้วกันครับ อ่า อันนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ มา อยู่หน้าไบเคนเลย God Meta ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ตัวนี้น่าจะรู้กันดีอยู่แล้ว มี skill nuke สาม skill แล้วก็ mechanic เสกเงาอีกเยอะนะครับ damage ก็รุนแรง เล่นได้ดีหมดนะครับ ทั้ง Dead Eye ทั้ง Monarch ดีหมดเลยนะครับ แล้วแต่คนจะหาเล่นนะ ต่อไปอาลาดินนะครับ อาลาดินผมให้เป็น support อันดับหนึ่งเลย มันเป็นตัวที่ดีมากนะครับ มันตีติด Repulse นะครับ ตีติดถอย แล้วก็ที่สำคัญเลยคือมันล้างล้างสถานะให้กับเพื่อนร่วมทีมเนี่ยแบบอัตโนมัตินะครับ ล้างสถานะให้เพื่อนร่วมทีมอัตโนมัติได้นะครับ โดยหักแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของหลอดมิเตอร์มันนะครับ ซึ่งหลังจากที่มันล้างให้เพื่อนด้วยเนี่ย มันจะ buff damage ให้เพื่อนด้วยนะครับ คือดีมากนะครับ เป็น support ที่ดีดี ต่อไปนะครับ อาร์คนะครับ อาร์คผมให้ ผมให้เป็น top top ของ meta ของ patch นี้เลยนะครับ หกจุดห้า ผมให้มันอยู่แถวแถวแถวๆนี้แล้วกัน อ่ะ ผมให้อยู่หน้าชเวนะ เป็นตัวที่ดีอันดับต้นๆของ patch นี้เลยนะครับ อาร์ค มันเป็นตัวที่ ติดสถานะได้อะไรได้นะครับ Dark Mage นะครับ เป็นตัวระเบิดสถานะติด Bleeding Slow ได้นะครับ มันเป็น support ด้วยนะครับ แต่ผมมองว่า damage มันแรงมากครับ ถ้ามี trait ดีๆ มี Monarch หรืออะไรเนี่ย เป็นตัวที่ระเบิด DoT ได้แรงมากนะครับ ให้มันอยู่ข้างหน้าพวกนี้เลยครับ อ่ะ อยู่หน้าเดวโลด้วย ตัวนี้ผมให้ อืม ผมให้อยู่แถวแถว meta แต่ไปท้ายๆเลยครับ ไปอยู่แนวแนวแนวเดียวกับคาเรมเลยนะครับ เป็นตัว ที่แบบติด burn แล้วก็ ทำให้ศัตรูเนี่ยมันติดสถานะ burn ซ้ำนะครับ ถ้ามันเคยโดนสถานะ burn มาแล้ว ถ้าผ่านต้นไม้นี้จะ burn ซ้ำไปอีก คางูยะไม่ต้องพูดถึงครับ God meta แต่ผมจะขอจัดให้มันอยู่ที่ ข้างหน้าซงจินวูนะครับ <coughs> เหตุผลเนี่ย เหตุผลที่ผมให้มันอยู่หน้าซงจินวูนะ เพราะว่า มันเป็นตัว damage ที่แรงมากๆนะครับ แรงมากแล้วยัง sup ได้ด้วยนะครับ sup ได้หลายธาตุมากเลยนะครับ แล้วเป็นตัวที่ธาตุมันเองอ่ะมีหลายธาตุบวกกับตัวมันมีธาตุอันโนนได้ด้วยนะครับ ทำให้มันไม่ต้องกลัวเรื่องติด debuff อะไรเลย แล้วก็ buff เพื่อนได้ค่อนข้างเยอะนะครับ รวมถึง buff ตัวซงจินวูเองก็ได้นะครับ ผมเลยให้มันอยู่หน้าซงจินวูนะมัน buff ซงจินวูได้ skill nuke ก็มีเหมือนกันนะครับ ถึงแม้จะไม่ได้เท่าซงจินวูแต่ก็ มี nuke หนึ่ง skill แล้วเป็น nuke พันเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ค่อนข้างดีเลย จะมีข้อเสียตรงที่มันค่อนข้างบังคับใช้ Monarch นะผมว่ามันวางได้ตัวเดียว แต่ผมให้อยู่หน้าเพราะมัน buff เพื่อนได้อะไรได้นะครับ อย่างที่ผมบอกว่า patch นี้ตัว DoT เนี่ยมาแรงนะครับ ก็เลยให้คางุยะมาอยู่หน้าไปอีก ต่อไปนะครับเป็นมาร์กนะครับจาก Invisible อ่า ผมให้มันอยู่ อยู่หลังโกจิต้าแล้วกันนะครับ เป็นตัวที่ damage แรงครับ แต่นอกจาก damage แรงมันก็ไม่ได้มีอะไรดีเป็นพิเศษครับ แค่นั้นเลย เมอร์ลินเป็น support นะครับ ก็ กัน status ให้เพื่อนได้มี mechanic ที่ค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่า ผมมองว่าไม่ได้ดีขนาดนั้น เอาไปอยู่ อาอยู่แถวๆนี้แล้วกันนะครับ ริมูรุนะครับ ต้องบอกว่าเป็นตัวที่หลายๆคนยังเข้าใจผิดอยู่นะครับ เป็นตัวที่ดีมากๆ ผมให้เป็นรองลงมาจากคางูยะเลยครับ ใน patch นี้หลายคนยังเข้าใจ passive มันผิดอยู่นะครับ คือริมูรุเนี่ย มันเป็นตัวที่ค่าอัพเนี่ย ถ้าอัพรวมสี่ตัวนะครับ ค่าอัพจะอยู่ที่ เก้าหมื่น กว่าเองนะครับ อัพถูกมาก สี่ตัว เก้าหมื่น กว่า แล้วก็เป็นตัวที่ตี Full เอ โอ อี นะครับ ตีไม่ได้ช้านะครับ ประมาณ เจ็ด วิ และ damage อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นห้าพัน นะครับ ถ้าใส่ของดีๆไปก็ใส่ Familiar ใส่ trait ดีๆก็จะแรงไปอีกนะครับ วางได้ สี่ ตัวด้วยนะครับ ซึ่งผมมองว่า damage รวมๆเนี่ยมันก็ สองแสน กว่าแล้วนะครับ ทำให้ถ้าเอามารีด damage แข่งกันจริงๆ แบบไม่นับการ nuke นะครับ ผมว่า damage อ่ะมันแซงซงจินวูได้เลยนะครับ ในด่านที่มันยากๆอ่ะ เพราะฉะนั้นผมให้ริมูรุนะครับ ริมูรุผมให้มาอยู่ มาอยู่หน้าดันเต้เลยนะครับ ดีมากครับ เป็นตัวที่ดีมากๆของ patch นี้นะครับ รองลงมาจากคางูยะเลย แต่หลายคนเนี่ยยังไม่รู้ passive ยังเข้าใจผิดกันอยู่นะครับ ว่ามันต้องใช้คนอื่นมาในการทำให้ passive มันติดนะครับ ไม่ใช่นะครับ มันใช้ตัวของมันเองเนี่ยแหละครับ ในการทำให้ passive มันลดราคานะครับ แล้วก็ข้อเสียของมันจะเป็นพวกโดน debuff ได้นะครับ แต่ปัญหานั้นมันแก้ได้โดยการเราใช้ support เนี่ย patch นี้ support มันเยอะนะ อย่างที่ผมบอกอาลาดินเนี่ย อาลาดินมันล้าง debuff ให้เพื่อนได้แบบเป็นหมู่ด้วยนะครับ ก็เอาอาลาดินมาใช้คู่กับริมูรุนะครับ ผมมองว่ามันจะโหดขึ้นไปอีกมากๆนะครับ ไหนจะ buff damage อีกล้าง debuff อีกโหดมากครับ ลูเดียนะครับ เป็นตัวที่ buff damage ตัวเองได้ แต่ก็บอกตามตรงว่า อย่าเอามาเทียบกับริมูรุเลยครับ เทียบกันไม่ติด คือค่าอัพลูเดียเนี่ยตัวละแสนหนึ่งนะครับ ค่าอัพแพงมาก ระวังได้แค่สามตัวนะครับ ต่อให้ buff damage รีดอะไรมาก็ไม่ได้ดีเท่าริมูรุครับ ต่อให้เป็นโมนาดก็ก็เท่านั้นครับ มันก็ damage แรงครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยผมมองว่าริมูรุทั้งเล่นง่ายกว่า ทั้งมีประโยชน์กว่านะครับ ผมให้ลูเดียสเนี่ยไปอยู่ อยู่หลังมาร์กด้วยซ้ำครับ ไม่ดีเท่าดาร์กเมด ลูเดียสผมอ่ะผมให้มาอยู่ มาอยู่ข้างหน้าเลมแล้วกันครับ อยู่แค่นี้พอลูเดียสนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่ามันเก่ง แต่ผมว่าใน patch patch นี้นะครับ ตัวตัว หกจุดห้า เนี่ย ตัวอื่นๆน่ะมันเก่งกว่าลูเดียสกันเยอะเลยนะครับ อย่างอาร์ค อย่างริมูรุนะครับ คือเก่งมาก เก่งมาก แต่หลายคนเข้าใจ passive มันผิดอยู่ ต้อง ต้องไปทำความเข้าใจ passive กันใหม่นะครับ ก็ในคลิปช่องผมมีสอนอยู่นะครับ รีวิวริมูรุนะครับ สอนวิธีใช้ passive อย่างละเอียดเลยนะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ ในช่องผม ครับก็สำหรับวันนี้ผมก็ ขอจบการจัด tier list ไว้แต่เท่านี้นะครับ ก็ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ถ้าชอบหรือไม่ชอบก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ แต่ว่านี่ครับผมขอเน้นย้ำเรื่องริมูรุนะครับ หลายคนยังเข้าใจผิดอยู่ ก็ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ ถ้าอยากเห็นคลิปผมเรื่อยๆก็กดติดตามไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวเดี๋ยวมาจัด tier list กันใหม่นะครับ ครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ